วันนี้เรามาดูการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมในการเดินทางของคุณรตีนะคะ ซึ่งจะเดินทางเข้าประเทศไทยภายใต้มาตรการ Test and Go ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้นะคะ ว่าคุณรตีได้เตรียมตัวยังไงและทำอะไรไปบ้างแล้วค่ะ ไปดูกันค่ะ สิ่งสำคัญที่ต้องทำอีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ต้องตรวจภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงก่อนเดินทางค่ะ ซึ่งคุณรตีจะเดินทางวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ และคุณรตีก็ได้นัดทำการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ อยู่ที่ศูนย์ตรวจโควิดในเมืองสตุตการ์ดนะคะ เอ่อ ของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบห้า นาฬิกาค่ะ ซึ่งศูนย์ตรวจโควิดนี้นะคะ เป็น เอ่อ ตั้งอยู่ในร้านตรงนี้ค่ะ ด้านใน เขาทำเป็น เอ่อ ศูนย์ตรวจโควิด ซึ่งในศูนย์นี้ก็จะเหมือนเป็นถาวรนิดหน่อยนะคะ คือมีตรวจทั้งแบบรวดเร็วที่ไม่ต้องจ่ายเงินหรือตรวจฟรีนะคะ แล้วก็มีการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ ซึ่งรอผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็ราคาตรวจอยู่ที่ หกสิบเก้า ยูโรค่ะ ศูนย์ตรวจโควิดชั่วคราวนะคะ ที่ประเทศเยอรมนีมีกระจายอยู่ทั่วไปค่ะ ตามเมืองต่างๆนะคะ บางแห่งก็จะอยู่ในร้านลักษณะนี้ แต่บางแห่งก็จะทำเป็นเต็นท์เล็กๆนะคะ อย่างตรงนี้นะคะก็เป็นศูนย์ตรวจโควิดแบบรวดเร็วค่ะ ตั้งอยู่ภายในห้างสรรพสินค้าที่ในเมืองบาดคานสตัดนะคะ ตรงนี้เหมือนกันค่ะ ก็เป็น เอ่อ เหมือนกับตั้งเต็นท์หรือทำเป็นห้องเล็กๆชั่วคราวนะคะ ก็เป็นการตรวจแบบรวดเร็วเหมือนกัน อันนี้ตั้งอยู่ที่ เอ่อ หน้าร้านขายต้นไม้ขายดอกไม้นะคะ ที่เมืองเฟลบาค ส่วนการเตรียมตัวในเรื่องเอกสารนะคะ คุณรตีก็ปริ้นเอกสารสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางคราวนี้ออกมาทั้งหมดค่ะ เช่นเอกสารเกี่ยวกับการตรวจหาเชื้อโควิดแบบ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะคะ ซึ่งคุณรตีไปตรวจมาแล้วเมื่อวานนี้ วันนี้ก็ได้รับอีเมลแจ้งผลการตรวจมาแล้วค่ะ คือมีผลเป็นลบหรือเป็นเนกาทีฟ คุณรตีไม่ติดเชื้อนะคะ เดินทางได้ แล้วคุณรตีก็ปริ้นออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนเอกสารอื่นๆนะคะ อย่างเช่น เอ่อ คิว อาร์ Code ที่เราได้รับการอนุมัติจากที่เราลงทะเบียน Thailand Pass ไปแล้ว ก็ควรจะปริ้นออกมานะคะ ถือไว้ในมือเลยค่ะ เผื่อมีการเรียกดูหรือเรียกตรวจนะคะ เราก็จะมีให้เจ้าหน้าที่ดูได้ทันทีค่ะ ส่วนเอกสารอื่นๆนะคะ เช่นใบเสร็จจากทางโรงแรมที่เราจองไว้แล้วนะคะ ที่ทางโรงแรมเขาส่งมาให้ ตอนที่เราใช้ลงทะเบียน Thailand Pass เราก็ปริ้นออกมาเตรียมไว้ทั้งหมดเลยค่ะ รวมถึง ตั๋วเครื่องบินด้วยนะคะ ยังไงเพื่อความสบายใจเผื่อเขาเรียกตรวจอะไรเราก็จะได้หยิบออกมาให้เจ้าหน้าที่เขาดูทันทีค่ะ หลังจากเอกสารเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคุณรตีเตรียมกระเป๋าเดินทางยังไง จัดเสร็จแล้วหรือยัง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ มาดูนะคะว่าคุณรตีจัดกระเป๋ายังไงได้น้ำหนักกระเป๋าเท่าไหร่นะคะ และได้กระเป๋ากี่ใบ ดูค่ะ ใบแรกนะคะ นี่ค่ะ ใบนี้ได้ ยี่สิบห้า กิโลกรัมนะคะ ซึ่งคุณรตีบินกับสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ กำหนดน้ำหนักไว้ที่ชั้น economy ธรรมดานี่คือ ยี่สิบห้า กิโลกรัมค่ะ นี่นะคะ คือกระเป๋าใบใหญ่คือใบนี้ค่ะ เลือกกระเป๋าใบที่น้ำหนักเบาที่สุดนะคะ <laughs> ดูค่ะ มีอะไรบ้าง ก็หลายอย่างนะคะ อันนี้แพ็คเรียบร้อยค่ะ ชั่งแล้วได้น้ำหนัก ยี่สิบหกจุดห้า กิโลกรัม สงสัยต้องมีแพ้คัดออกบ้างนะคะ ก็มีรองเท้าผ้าใบนะคะ เอากลับไปบ้านด้วย และเสื้อผ้าบางส่วนนะคะ คือปกติเวลาคุณรตีกลับบ้านเนี่ย กลับเมืองไทยนะคะ จะไม่เอาเสื้อผ้าไปเลย มีเฉพาะที่ติดตัวไปหนึ่งชุดเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเสื้อผ้าที่บ้านเราก็มี แต่คราวนี้ก็คือเอ่อ มีแพลนว่าจะกลับไปอยู่เมืองไทยนะคะ ในช่วงปลายปีนี้ ก็เลยทยอยขนเอ่อเสื้อผ้าแล้วก็รองเท้ากลับไปด้วย อันนี้คือกระเป๋าใบใหญ่นะคะ ที่เตรียมเรียบร้อยแล้ว ทีนี้มาดูกระเป๋าใบเล็กค่ะ กระเป๋าใบนี้น่าจะได้เจ็ดกิโลกรัมนะคะ มาดูค่ะว่าคุณรตีใส่อะไรไปแล้วนะคะ นี่อันนี้ อันนี้หูฟังนะคะ อันนี้คือเอ่อเสื้อผ้านะคะ ที่คุณรตีเคยบอกว่าอย่างน้อยกระเป๋าที่เราหิ้วขึ้นเครื่องเนี่ย ควรจะมีเสื้อผ้าสำรองชุดชั้นในสำรองสักหนึ่งชุดอย่างเงี้ยค่ะ ก็นี่ค่ะที่เตรียมไว้แพ็คเรียบร้อยนะคะ มีชุดชั้นในมีชุดเดรสหนึ่งชุด แล้วก็กางเกงขาสั้นเสื้อยืด สำรองไว้นะคะ ทีนี้ มีอะไรอีก นี่ค่ะ อันนี้ประเภทของเหลวก็ใส่ถุงใสดูนะคะว่า จะผ่านไหมถ้าถุงใสที่เป็นกระเป๋าแบบนี้นะคะ แต่อันนี้ก็คือพวกครีมที่เราใช้นะคะนี่แพ็คใส่ถุงใสอย่างนี้ค่ะ นี่ อันนี้คือสิ่งของที่เราจะใช้ด้วยระหว่างเดินทาง อันนี้เป็นไม้กันสั่น <laughs> เอาไปด้วยนะคะ ไปถ่ายรูปจะได้ภาพไม่ไหวไม่สั่นมาก อ่ะ มีอะไรอีกคะ ฝั่งนี้คือแล็ปท็อปค่ะ อันนี้คือเที่ยวนี้ไม่เอากระเป๋าแล็ปท็อปไปนะคะ ก็ใส่ถุงผ้าประมาณนี้ แล้วก็จะใส่กระเป๋า hand luggage นี้ไปค่ะ นะคะ อันนี้เป็นผ้าห่ม เอ่อ ผ้าพันคอ นะคะ แล้วก็นี่กระเป๋าใบนี้ ใบเล็กก็จะเอาใส่ในกระเป๋าหิ้วนี่แหละค่ะ กระเป๋าลัก hand luggage นี่ค่ะ หิ้วขึ้นเครื่อง ก็มีประมาณของใช้เล็กน้อยๆ พวกหูฟัง ที่ เอ่อ ใช้สำหรับโทรศัพท์ตั้งขาตั้งโทรศัพท์อะไรประมาณเนี้ย ก็จะเอาใส่กระเป๋านี้นะคะ แล้วก็หิ้วขึ้นเครื่อง แล้วใบที่สามค่ะ อันนี้คือกระเป๋าสะพายนะคะ ที่เราใช้สะพายติดตัวเนี่ยประมาณนี้ นะคะ ก็จะมีสิ่งของจำเป็นแว่นตา หน้ากากอนามัย เอ่อ ของใช้จำเป็นนะคะ กระเป๋าสตางค์อะไรของสำคัญเอกสารอะไร ก็จะใส่ในกระเป๋าใบนี้ ก็จะสะพาย นะคะ นี่คือเรื่องของกระเป๋าที่คุณรตีเตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ <laughs> พร้อมค่ะ เดินทางพรุ่งนี้นะคะ ขึ้นเครื่องเอ่อประมาณ สิบเอ็ดโมงที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตค่ะ และเราก็พร้อมที่จะเดินทางนะคะ ทุกอย่างพร้อม กระเป๋าพร้อมนะคะ เอกสารพร้อม ทุกอย่างเดินทางได้ค่ะพรุ่งนี้ เจอกันที่ประเทศไทยนะคะ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ